เนาะเราพาไปเก็บไข่ก่อนค่ะนู่นนะน้องนกเฮา น้องนกเฮา ตรงนี้นะคะ เป็นดินเก่าเนาะตีจะเอามาผสม ตีให้เป็นดินหมักไว้นะคะเราตีจะมาผสมกับ พวกนะคะมูลนกมูลไก่เนาะค่ะ เราไปดู ไม่ได้ไปไหนก็พาทุกคนเก็บไข่ เนี่ย ยังไงเราจะมาทำความสะอาด อันนี้เล่าค่ะเราก็ลืมหกไว้ที่เก้าจ้ะ เดี๋ยวเก็บไข่เขาจะเอาเขามาให้น้องนกจ้ะ ตีก็จะมาอย่างสิทุกมื้อทุกมื้อเนี่ยค่ะตีมาทำความสะอาดเนาะ เปลี่ยนอันให้เพิ่นจ้ะ เปลี่ยน เขายังกับอันเปลี่ยนหญ้าให้เพิ่นเนาะ เปลี่ยนเศษใหม่ให้เพิ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอันใหม่ค่ะมาโรยใหม่ สวัสดีจ้า ขอเก็บไข่หน่อยเด้อ ขอเก็บไข่หน่อยนะไข่นกตีใหญ่ๆค่ะตอนนี้แบบ ใหญ่เลยจ้ะไปมาดูกันเนาะค่ะเนาะ ว่าน้องนกเราไข่ไว้ตรงไหนบ้างนี่เห็นแล้วไข่หนึ่งจ้ะ อยู่ตรงนี้วันนี้ได้กี่ไข่เนาะ บางวันบ่ได้เก็บจ้ะ บางวันไม่ได้เก็บ อันนี้ตัวผู้นะจ๊ะมันเฮ็ดหยังบุ สอกไข่เขาบ่ ออกไข่มากันบ่ ที่ยังสัตว์ <laughs> มาดู โอ้ยน้องไก่เฮา เตียงใดเนาะเดี๋ยวมากินข้าวกินน้ำบ่นี่ นั่งสุขใจ นั่งบอกใครค่ะ นางไม่สบายยังไงก็บ่ฮู้ เดี๋ยวเด้อ ร่างนี้บ่มีเนาะ ไม่มีไข่ รังนี้มีหนึ่งไข่ หนึ่งไข่ไก่หนึ่งไข่นก จ้ะ ไปมีบ่ ไข่เลือดลาดเลยไข่ไก่ตี หน่วยใหญ่หน่วยงามดีจ้ะ ไปดูสิมีอีกบ่ อาหารก็มีอยู่เรากินอาหารเปียกเลยนี่ ขอไข่หน่อยลูก ขอไข่หน่อย ไปแล้วไปแล้ว โอ้เพิ่นมาอยู่พากันมาอยู่ตรงนี้ สบายบือเลยเนาะ น้องนกตีจ้ะ อุ๊ยตกใจหมด ไหนดูลูก มีกี่ฟองสองฟอง นี่ อ๋อมันจะไข่อีกเพื่อได้บุญเนาะค่ะ สองฟองไข่ใหญ่อยู่นะ สี่ฟองแล้ว ตรงนี้เด้ ตรงนี้ได้จักฟองตรงนี้ฟองหนึ่งจ้ะ แม่นบ่ หนึ่งฟองอู้ มีแต่ไข่ระเบิ่มระเบิ่มเลยค่ะ ตรงนี้เด็ก ตัวนี้ก็ใหญ่จ้ะไข่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะหนาหอนคือไข่ใหญ่ดีแท้เนาะ มีไหมมีหนึ่งฟองตรงนี้ ไข่น้องนกจ้ะ บ่แตก แสดงว่าไข่พ่อนี่มาสุดโตได้นี่มองบ้านมาได้เก็บนี่ ตัวไหนไม่ได้ไข่นี่ ตัวไหนยังไม่ไข่นี่ เบิ่งเนอร์2 4 6 7แสดงว่าวันนี้มันต้องได้ แสดงว่าคนยังไม่ได้ไข่มาสุดโตจ้ะเพราะว่า มองบ้านตีบริมาเก็บเนาะ มองบ้านก็น่าจะได้ประมาณหาไข่ ไข่เนาะ โอเคเดี๋ยวไปหากับข้าวมาให้กินเด้อ ตีเปิดหน้าต่างไว้เพิ่นนะคะมันร้อน ไปจ้าเดี๋ยวเอาในโรยให้เพิ่นก่อนจ้ะ เสร็จมาเรื่อยค่ะ โรยไว้ จะโรยไม่เยอะเนาะ ตีก็จะอาทิตย์หนึ่งก็จะมาทำความสะอาดขอกไก่ ครั้งหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาโรยใหม่จ้ะโรยให้เพิ่นหน่อยซื้อๆเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งจ้ะ มานั่ง เช็ดไข่กันก่อนค่ะ ไข่นกกระทาเนาะเขาเก็บมาเขาก็จะมาเช็ดแล้วก็ใส่กล่องไว้นะคะ นี่เนาะ พี่ว่าเราซื้อ200โคนเนาะจ้ะตีเหลือ ให้เราจะกล่องล่ะ 5กล่องเนาะจ้ะ4กล่อง100เซ็ตกันจ้ะพี่น้อง เซ็ตเอา เนี่ยจ้ะไข่นกตีใหญ่ๆจ้ะ ไข่ใหญ่อีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งดู เซ็ตพวกอันนี้ค่ะ มันออกเนาะ ไข่ใหญ่มาก ตีก็ต้องขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะขอบคุณที่ อวยพรวันเกิดมาให้พ่อใหญ่เนาะที่ให้เราเบิ่งนำจ้ะแล้วก็บอกเล่าเนาะค่ะเราก็ฝากขอบคุณนะคะ มานำเนาะ แต่ว่าเราก็ตอนนี้ เราก็บ่ค่อยอยากออกสื่อปานใดจ้ะก็ผ่านๆแวบๆได้อยู่จ้ะแต่ว่าแบบ ให้แบบมานั่งนำจั่งซี้เราก็บ่ค่อยอยากมาปานใดเนาะ คือแบบว่าล่ะค่ะเราก็ยังบ่ได้พร้อมเนาะ จ้ะ แล้วก็ฝากขอบคุณ FC เข้ามานำจ้ะที่อวยพรให้เราแล้วว่า นะคะ ตีก็ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เนาะก็ทยอยตอบไปเรื่อยๆจ้ะ เนาะแล้วก็ เมื่อวานเราก็คุยกับ แฟนเก่าเราน่ะนะคะผู้ที่เพิ่นเป็นมะเร็งคือกันน่ะเนาะ แม่ของลูกชายเราน่ะจ้ะ เอาบ่พี่น้องไซส์นี่สองไซส์นี่ ต่างกันคักเลยค่ะ ตัวนี้ใหญ่ๆเต็มอันตัวนี้แบบ อันนี้เลยค่ะ มีไซส์น้อยไซส์ใหญ่เนาะ มันที่นี่เพิ่นคุยกันเนาะเห็น ที่เห็นส่งเมสเซจนะคะหากันเนาะ ตีก็บ่ได้ถามดอกค่ะ ทีนี้เราก็เลยบอกตีฟังว่า เมียเก่าเรานะคะส่งเมสเซจ มาคุยนำมาถามอาการนั่นล่ะจ้ะว่าเป็นจั่งใดเนาะ เล่าสู่กันฟังล่ะค่ะ บัดทีนี้ เราก็เลยบอกว่าเรารอหมออยู่เราพันได้หมอพันได้เฮ็ดอิหยังให้อยู่ว่าซั้นว่า แต่ว่าให้ยามากินระบายออกมาจั่งซี้นะระบายท้องจั่งซี้ค่ะระบาย ถ่ายอะนะค่ะ ออกมาจั่งซี้นะ บัดนี้ แล้วทีนี้เราก็เลยถามกลับไปว่าแล้วเจ้าเป็นจั่งใดแหน่ถามทางผู้หญิงนะคะถามแฟนเก่าเลาเนาะว่าเจ้าเป็นจั่งใดแหน่ เจ้ารักษาไปถึงไสแล้วคือแบบว่า คนป่วยคุยกันนะ ทางแฟนเก่าเลาก็เลยบอกว่าตอนนี้เลาหยุดให้คีโมแล้วว่าซั้นว่า อยู่นี่ตีบ่เข้าใจเนาะว่า เพิ่นรักษาคือเราคือบ้านเราบ่เนาะ เพราะว่าบ้านเราพี่น้องบอกว่าพี่น้อง บอกตีว่าอั่นเขาเจ้าผ่าก่อนเขาเจ้าค่อยให้คีโมเนาะ บัดอันนี้พ่อใหญ่เว้า บอกแฟนเก่าเลาน่ะค่ะบอก เลานั่นว่า เขาให้คีโมในเส้นเลือดก่อนน่ะค่ะ เว้าให้ฟังดอกว่าเลาว่าถ้าแม่นเราบ่ให้คีโมก่อนแล้วเราผ่าตัดเลยจั่งซี้น่ะค่ะ ตัวเชื้อน่ะมันจะไปกับเส้นเลือดมันก็จะไปจับอยู่จุดบริเวณอื่นในร่างกายจั่งซี้นะเขาหมอก็เลยสิให้คีโมก่อนเพื่อยับยั้งเชื้อน่ะค่ะ บ่ให้มันเกิดการลุกลามจั่งซี้นะ ก่อนเขาเจ้าจะผ่าตัด ว่าซั้นทางแฟนเก่าเลาน่ะค่ะเว้าพ่อใหญ่ยอนฟังเนาะ บัดนี้ทีนี้ แต่ว่าเลาก็บอกว่าเลาน่ะโชคร้าย โชคร้ายคือแบบว่าเลาบ่สามารถสิให้คีโมต่อได้นะคะเพราะว่า เลาแพ้เลาว่าจั่งซี้ค่ะ เลาแพ้คีโมแบบอาเจียนจั่งซี้ค่ะอาเจียนแล้วก็ อ่อนแอร่างกายอ่อนแอเนาะแล้วก็ตอบรับ การรักษาจั่งซี้นะ ทีนี้เลาก็ เลยบอกหมอนั่นล่ะคุยกับหมอหมอก็เลยบอกว่า จะหยุดให้คีโมนะเพราะว่าเลาอาเจียนตลอดจั่งซี้ค่ะ แล้วก็สิทำการผ่าตัดเลยซี้ว่าซั้นว่า วันนี้ได้กี่ฟอง สอง สี่ หก ได้เจ็ดฟองจ้ะ เดี๋ยวพรุ่ง บ่แม่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ดอก วันนี้แหละ มื้อนี้เดี๋ยวตีสายๆ ก็ไปเก็บอีกจ้ะ เนาะ เก็บมาใส่ให้มันได้ 2 วันได้หนึ่งกล่อง ก็ยังดีจ้ะ เนาะ บัดทีนี้กะ ตีก็เลยว่า เจ้าคือบ่คุย โทรคุยกันโลด มันสิได้แบบคุยกัน มันสิได้แบบปรึกษากันนำ มันสินะว่า สิได้คุยกันนำ มันสินะว่าจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ มันสิได้ละเอียดกว่าเฮาพิมพ์คุยกันจั่งซี้ ลาวก็เลยบอกว่าลูก พ่อใหญ่น่ะ ลาวว่าลูกอยู่นำจั่งซี้ค่ะ คือเด็กน้อย ลูกชายตีเพิ่นอยู่นำเนาะ เพิ่นนั่งอยู่นำจั่งซี้ ลาวก็เลยบ่อยากคุยจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่อยากให้ลูกได้ยินว่าซั่นเถาะ ว่าบ่อยากให้ลูกได้ยินว่าคุยหยังกันจั่งซี้นะ บัดทีนี้ก็เลยเลือกที่จะพิมพ์แทนจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ตีก็เลยว่าเขาน่ะ หมายถึงว่าไอ้โชคร้ายเนาะ ที่ว่าแบบบ่สามารถจะ คือแบบลาวแพ้คีโมจั่งซี้ค่ะ บ่สามารถให้คีโมได้จั่งซี้เนาะ พ่อใหญ่ก็เลยแบบ ลาวก็เลยว่าลาวสิรอเบิ่งลาวเนาะค่ะ ว่าหลังจากวันหยุดนี่แหละจ้ะ หมอสิว่าจั่งใด แล้วก็เขาสิเฮ็ดวิธีรักษาไปในทางเดียวกันกับของแฟนลาวบ่ แฟนเก่าลาวบ่ซี้นะ แล้วก็ถ้าเบิ่ง ถ้าแม่นลาวให้คีโมแล้วลาวบ่มีอาการแพ้จั่งซี้นะ ก็เป็นผลดีกับลาวนะคะ แต่แม่นลาวให้คีโมแล้วลาวแพ้ ลาวอาเจียน ลาวอันนี้จั่งซี้เนาะ มันก็อาจจะบ่เป็นผลดีจั่งซี้นะค่ะ นั่นล่ะ ก็เลย ตีก็เลยแค่แบบว่า ฉันก็หวังว่าแบบ เธอจะบ่โชคร้ายคือแฟนเก่าของเธอเด้อ ก็เลยว่าซี้เนาะ นะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็พาพี่น้องไปเก็บไข่เนาะค่ะ มานั่งเม้ามอยทำความสะอาดไข่นำกันเนาะค่ะ แล้วก็พี่น้องว่า คือบ่หามาเลี้ยงเพิ่มให้มันแบบได้เก็บไข่ได้ทุกมื้อจั่งซี้นะค่ะ ได้พอได้ขายจั่งซี้เนาะ แล้วทีนี้ตีก็คิดอยู่นะคะว่าอยากเอามาเลี้ยงเพิ่มอยู่เดะ แต่ว่าตีอยากมีคอกให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะ เฮ็ดเล้าให้เพิ่นก่อนเนาะ เพราะเพิ่นบ่ได้ไปอันนี้กันกับไก่ เพราะว่าเพิ่นกับไก่น่ะเพิ่นก็บ่ได้ตีกันดอกค่ะ บ่ได้ทะเลาะกันเนาะ แต่ว่าอยากเฮ็ดให้มันเป็นสัดเป็นส่วนจั่งซี้นะคะ ไก่ก็ส่วนไก่ นกก็อยู่ส่วนนกจั่งซี้นะคะ ตีก็เลย เดี๋ยวรอก่อน ถ้าเกิดว่านั้นตีอาจจะไปซื้อมาเพิ่มอีกเนาะ จัก 10 โตจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ไว้ถ้าเก็บไข่เพิ่น แต่ว่ามันก็ยากนะคะ ถ้ามันเข้าหน้าหนาวแล้วก็บ่รู้ว่าจะเอาเพิ่นไปไว้ไสจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยวางแผนกันดีๆเนาะ ถ้าเกิดว่ามีหม่องไว้มีหยังจั่งซี้ ตีก็สิเอาเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่มอยู่จ้ะ พอได้เก็บไข่เนาะ อย่างน้อยก็ได้ขายได้กินเจ้าของซี้ค่ะ ไข่บางหน่วยน่ะค่ะ ไข่ใหญ่ๆเด้อจ้ะ แล้วก็ไข่แดงเพิ่นน่ะค่ะ ใหญ่ดีเนาะ เดี๋ยวหน้าร้อนก็ได้กิน หานั่นหานี่มาให้เพิ่นกิน เพิ่นก็สิได้แบบ ไข่เพิ่นจะได้สมบูรณ์เนาะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ตีกะมาทักทายพี่น้องนะคะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวพาเข้าบ้านแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย